สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามา ประกอบนะคะ ใบนะคะ ใบมังคุดนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ วันนี้จะมาประกอบใบมังคุดสีเขียวตองนะคะ สีเขียวมะนาวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาเรามาทำกันเลยนะคะ อ่าเราจะใช้เทปใสยี่ห้อนี้นะคะ จะเหนียวแล้วก็ติด ติดทนนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้หน้าหน้าเล็กหน้าใหญ่แล้วแต่ความถนัดนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ นำเทปใสมานะคะ นี่คือใบนะคะ เป็นใบ ที่ตอกด้วยเครื่องตอกนะคะ ก็จะมีทั้งใบตอกนะคะ แล้วก็ตัวตอกนะคะ นี่คือใบที่เราตอกนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็หลอดห้ามิลนะคะ เป็นหลอดสีน้ำตาลห้ามิล สีเขียวก็ได้สีดำก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านที่สะดวกมีนะคะ อุปกรณ์ เราก็จะมาประกอบใบกันเลยนะคะ ห้าใบนะคะ เราก็วางใบแรกนะคะ ให้ตรงนะคะ ใบที่สองนะคะ เราก็สลับฟันปลานะคะ แบบนี้วางไปครึ่งใบนะคะ ฟันปลาข้างล่างให้เสมอกันให้เท่ากันนะคะ นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ งานฝีมือแบบนี้นะคะ สามแล้วนะคะ สี่นะคะ ห้านะคะ เราใช้ห้าใบนะคะ อันนี้เป็นการประกอบนะคะ วิธีแรกนะคะ วิธีที่สองนะคะ ประกอบแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ วางใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองนะคะ ห่างออกมาหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ใบที่สามนะคะ วางทับลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็ให้ช่องฟันปลาข้างล่างนะคะ เท่าๆกันประมาณนี้นะคะ ใบที่สี่วางเหมือนเดิมนะคะ วาง ห่างๆออกมาประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็ใช้ใบสุดท้ายนะคะ วางข้างบนนี้ ข้างบน นี่ ระหว่างฟันปลาแบบนี้ วิธีประกอบนะคะ กล้วยก็ประกอบแบบนี้นะคะ สองแบบให้ดูนะคะ คร่าวๆนะคะ แล้วเราก็นำหลอดนะคะ มาพันเลยนะคะ กะเอานะคะ หัวจุกเราจะใช้ขนาดไหน สั้นยาวเราตัดได้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าหากันนะคะ นี่นะคะ จะบรรจบนะคะ พอดีกันเลยนะคะ พอดีกับหลอดเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดอย่างแบบนี้เลยนะคะ มาแบบที่สองนะคะ แบบที่สองได้เหมือนกันนะคะ นี้แล้วก็วางมาพอดีเลยนะคะ นี่แบบนี้ แบบแรกนะคะ เราจะมากางแบบแรกให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย แบบที่สองนะคะ ที่เราทำเหมือนกันนะคะ ออกมาเหมือนกัน แล้วเราจะมาดัดให้ดูนะคะ ใช้กรรไกรโค้งนะคะ จะได้ดัดสวยนะคะ แล้วก็กดไปที่ใบนะคะ แล้วก็รูดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ่า ดัด ดัดให้สวยก็อยู่ที่เรานะคะ ความชอบของแต่ละคนนะคะ พอเราดัดได้แบบนี้แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เขียวมะนาวนะคะ เราก็นำมาใส่กับตัวนะคะ ตัว ตัว ตัวมังคุดนะคะ ที่เราทำ เราสามารถใช้ไม้แหลมนะคะ นำได้นะคะ ไม้ลูกชิ้น ไม้อะไร พอดีกับหลอด นี่นะคะ นี่ก็เป็นตัวเปล่านะคะ ของ อ่า ตาเพชรนะคะ ริบบิ้นนะคะ อยู่ที่เราชอบนะคะ สี สีแบบไหนนะคะ เราก็ใส่ได้เลย อย่างนี้ก็จะเป็นพวก ที ดับเบิลยู นะคะ เงาวิ่งวับ อ่า เรามาประกอบเลยนะคะ เราใช้ก้านนะคะ ใส่กับ ใส่กับก้าน ก้านหลอดนะคะ แล้วเราก็ตรงนี้จะเป็นรูโบนะคะ ไว้ใส่เหรียญ ตรงนี้จะเป็นรูปิดนะคะ เราสามารถดันลงไปได้เลยนะคะ หมุนดันลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีใส่ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องติดกาว ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัดหลอดออก วันนี้เราก็มาทำใบมังคุดเขียวมะนาวให้ชมนะคะ สีเขียวอ่อนสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ผลงานนะคะ ฝีมือเหรียญโปรยทานนะคะ ทำอยู่กับบ้านนะคะ เป็นงานที่เราชอบเรารักนะคะ เป็นงานฝีมือที่ได้บุญไปด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า คนที่นำไปนะคะ ก็เอานำไปทำบุญนะคะ เป็นของชำร่วยนะคะ เหรียญโปรยทานงานบวชนะคะ สนใจนะคะ ทั้งใบตอกแล้วก็ตัวตอกนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจนะคะ กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube นะคะ กล้วยเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ นี่นะคะงาน ทักมาถามก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีคิวยาวเลยนะคะ สอบถามได้นะนะคะ ว่าจะใช้งานวันไหนนะคะ มีหลายใบนะคะ ใบงาน มีทั้งใบสับปะรดนะคะ ใบเงินใบทองก็มีนะคะ แบบนี้เราทำเป็นสีเงินสีทองก็ได้นะคะ เพราะเราเป็นของชำร่วยนะคะ อันนี้ก็มีออเดอร์แล้วนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ กำลังจะนำส่งนะคะ ดัดใส่กล่องแป๊บเดียวนะคะ ก็ฝากกดติดตามที่ Facebook กล้วยการเกษตรนะคะ หรือแอดไลน์โทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ ใครที่ชื่นชอบงานฝีมือนะคะ ฝากกดติดตามได้ที่เพจได้เลยโดยเฉพาะนะคะ เพจกล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ